สวัสดีคนรักครอบครัวทุกท่านนะครับ วันนี้บอกรักด้วยประกันนะครับ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะได้รับวัคซีนนะครับ ป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ เข็มสาม เข็มสี่กันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวก่อนไปรับวัคซีนนะครับ เพื่อลดโอกาสที่เราจะ เจ็บป่วยจากการรับวัคซีนนะครับอันดับแรกเลยครับทุกคนครับก่อนที่จะไปรับวัคซีนนะครับ ให้ พักผ่อนให้เพียงพอครับนอนอย่างน้อย แปด ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ร่างกายนั้นได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ เตรียมพร้อมที่จะได้รับตัวยาที่ฉีดเข้าไปในร่างกายนะครับ ข้อสองก็คือหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ กาแฟแล้วก็ พวกเครื่องดื่มหรืออาหารที่มีแบบว่าการกระตุ้น หัวใจนะครับ มีมีผลต่อการกระตุ้นหัวใจเนี่ยก็จะ ป้องกันนะครับไม่ให้เราได้รับ เรียกว่าผลกระทบจากการทำงานของตัววัคซีน นะครับได้ลดเอฟเฟกต์ของวัคซีนได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับ อย่าให้เป็นไข้หรือว่า มันมีความผิดปกติในร่างกายนะครับ เพราะว่ายิ่งในช่วงแรกของการรับวัคซีนเนี่ยก็จะเหมือนร่างกายก็จะเหมือนโดนโจมตีนะครับ ถ้าเกิดเราอ่อนแออยู่แล้วนะครับ ก็จะยิ่ง อ่อนแอมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือง่ายๆเลยคือเราต้องต้องเตรียมร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนไปรับวัคซีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนโควิดหรือวัคซีนโรคใดๆก็ตามนะครับ ก็อยากให้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ ก่อนที่จะไปรับวัคซีนนะครับ แล้วก็หลังจากรับวัคซีนแล้วนะครับ ให้พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวเต็มที่ครับ อย่าเพิ่งหักโหมทำงานหลังจากรับวัคซีนทันทีนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟู เพราะว่าในกระบวนการที่วัคซีนเข้าไปในร่างกายเนี่ยจะมีการ ต่อสู้ ภายในภูมิเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะครับ ก็จะต้องมีช่วงที่ร่างกายเราอาจจะอ่อนแอลงไปนิดนึงนะครับ แต่พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับ ร่างกายเราก็จะมีภูมิคุ้มกันและสามารถต้านทานต่อเชื้อโรคต่างๆได้นะครับ ก็ให้ทุกขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ปลอดภัยจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วกลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆครับ เพื่อปกป้องทรัพย์สินเพื่อคนที่คุณรักนะครับ กับบอกรักด้วยประกันนะครับ ทางช่องทางทุกช่องทางที่เราสามารถจะ สื่อสารกับท่านได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และขอเพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันนะกรณีที่ว่าร่างกายเรารับไม่ไหวจริงๆ ต้องแอดมิดต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ อย่าลืมทำประกันสุขภาพ เตรียมไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้มี หลักประกันในเรื่องของค่ารักษานะครับ ในเรื่องของผลกระทบที่เกิดจากวัคซีนนะครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ